ตัวใหญ่ๆ
มาฟอกกูจนเหงาเบิด
เพิ่นลงบ่ได้แล้วล่ะ กองเอเล่อยู่มองเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับครับมื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมไปเอาปลาข่อนอยู่แจนาครับไปครับไปเบิ่งกันได้เลยครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ทุ่งนาครับ เหลืองอรามด้วยข้าวครับพูนเขาเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆเนาะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศบ้านนอกครับ
ตัวนั่นล่ะ
เดี๋ยวดิบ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 ขึ้นหัน
ปลากระดี ปลากระดีปลาเค็งน้อย ไปคู่ออกมา ไปสาบางเครื่องผมทำของมันหลาย
อือหือ
เอาไปเนาะโยกก่อน
เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ปลาเข็งปลาเสื่อม ปลาขาวปลาดุก อีกระปู เต็มกระคุครับ ปลาข่อนแก่หน้าครับ อือหือพี่น้องเอ้ยปลา
ผมเนี่ย
ปลาเพิ่นมาข้างอยู่เทิงที่เบิดเนาะ อือหือ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับปลาครับ
อ่า อย่าดิ้นนะ
อือหือปลาอันขาวตัวใหญ่ตัวนั้นไหม
โอ้ยอมให้จับซะ
จะได้จะสิเข้าไปเอาได้เพราะ
เนี่ยก็มากแล้วนะ
ยอมให้จับซะ
ปลาปลาขาวใหญ่
ดีๆ ยอมให้จับซะ
ระวังปลาดุกในเด้อเลยอีพอ
เออบอกอีพ่อมาจับตัวนี้เนี่ยปลาดุกนี่
เจ้า
มากดนี่
คัก
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมจับรถหัน
คักจะดอกเพิ่นคันจับป่า
นี่บ่ นี่บ่
เออปลาเสื่อมหันจับรถเออนั่นแหละปลาเสื่อมบ่มีก้างโอ้บ่มี
ไปโรงเรียนก็ได้เพิ่น
อืม
อุ้ย
คันได้สาป่า
อุ้ย ปล่อยไหล
ผมเกี่ยวมาเว้ย
เออพวกเขียวข้ามป่าติดอยู่
ไปเนี่ยพ่อจะไปเนี่ย
ป่ามันเป็นผู้ด้วยนี่
นี่เด้ผู้นี่เด้
โอ้เก็บไปเอาทำไม
เอาใส่น้ำบักเตอร์ดีๆ
บัวของเธอหน่อย
เอาใส่ดังต้องปะเนี่ยเอา
นะ กินจนร้อน เห็น
เดี๋ยวใส่ โอ้ยมีแต่ขี้เหนียวมาทำก็ได้
โอ้โห เยอะ เอ้ยนี่แม่
ปลาข่อนพี่น้องปลาข่อนหลายขนาดโอ้ยผมมีแต่แม่ใหญ่ๆเนาะเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นลงไปบ่ได้เนาะแม่เฮ้อ
โอ้ยแม่ปลาเอาออกซะนี่
อืม
เลยละตรงมันปัก
ปลาเนี่ย
ปลา แยง
ตรงปลาเกิดเอาไปลูกมา โอ้ย ไปเลยไปเลยว้าพ่อเหยียบปลา
อืมหนึ่งกระคุผ่านไปครับพี่น้องโอ้โหดูเอาครับ
โอ้ยตีทางใช่บ่เนาะ
นี่
อืม
แม่บุ้งปลาโ
ปลาไหม
แม่มันหยัง เอาเดี๋ยวถุงปุ๋ยไปเขาใส่ถุงปุ๋ยมา
อืม ปุ๋ยมาถึงแต่ผุนละด้ามรอง
อื ม
ขอเป็นแง่งปลา
ปลากระแยงนั่นล่ะปากเตอร์ว่าหัน
นี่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 
แล้วพ่อเขาจะไป
ปลากระแหยงปลากระแหยง
เอา
แล้วพ่อเขาจะไป ดู
เบิ่งในตีนเตอร์นี่
เบิดละหำเอ้ย มันจะปลาดุกแล้วมันหมุนว่ะ
โอเคไปอยู่ อันนี้คือทักน้ำเติม
ก็จะบอก ไปไว้หน้าเขาเนาะ
เห็นบ้าบ่
อือหือฝาเนาะ
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอ่ะแม่
ฝูงฝูง
โอ้ โอ้
เดี๋ยวมาพี่นะ
ปาดละ
นี่
ฮันเตอร์มาทางนี้มาจับให้แม่พี่มาทางนี้มาทางพี่จับอันนี้ให้แม่
โอ้ป่าไหล
เออจับยกขึ้น
ตกปลาใช่ไหม
อืมพี่น้องเอ้ยปลา
พ่อจะถ่ายยังไง
จับดีๆจับยกขึ้น
อื้อหือ
แม่เอาอ้วนปลาดุกเด้ น้ำเอ้ย
ต้องไปดูบักมือเลย ปลาไปได้แล้วก็ยังได้จับง่าย แม่ปูออก
นี่คือมาเกิดอยู่สิ
แม่นบ่เนาะ
แม่ปูออก
มันเห็ดอันนั่นบ่เนาะ
เอาปูออก
เด้เฮ็ดบ่คือเลย
อืมสบาย
ไม่โอ้มันหนักไม่เนี่ยทองของกันนั่นเพราะว่าเอาปูออกแค่นั้นนะ
เอาเอามาถอกใส่
เอาเอา
ปลานี่
อื้อหือ
มีบ่
เอา
ปลานี่
เอา
แม่ปลานี่
ว่ามันเบิ
ว่าท่าน
มีใคร
ดแล้ว
ได้เว้าอยู่
บ่แม่ มีใครบ่
เออ
อืม
มีใคร
วิ่งนะ
อื้อหือปรากฏ
ปรากฏใส่ดีบ่แม่
เออ
โอเค
โอ้เอานับ
เอา
ไปละหามพุ่นอีปู
นะ
เพ่เพ่
ไป
ใส่เด้อ
โอ้ย
ว้าว
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยแบบนี้แม่
มาพ่อกูจนเงาเบิด
เพิ่นลงบ่ได้แล้วล่ะ กองเอเล่อยู่หมองเดียว
บอกร้ายแม่ว่าใส่
หายคัก
ไอ้นี่โดดแล้วมันก็ตาย
ไป ปลายัง ปากกระแงงมันปักอยู่บ่แม่ ปักอยู่บ่บ่ มาลันโกเตอร์อัพน้องเตอร์
โอ้ยปลาอีไทยตัวนี้เนาะแม่ อ๋อ อื้อหือพี่น้องเอ้ยปลาอีไทยปะ แต่ว่าไข่ออกเบิดบ่มีไข่ดอกเนาะรุ่นนี้
ปลาเนี่ยมีใครยังสั่งโกเตอร์
อื้อหือพุ่นน่ะ
นะครับ
ปลายังไงปลาลูก
แม่ใหญ่
ปลาลูกมันมันปักอยู่บ่แม่
เลือกเลือกช่วยกันเลือกทำแล้ว
ปลาดุกมันปักอยู่บ่แม่
ตรงนี้ล่างเลย
อืมว่าไงพุ่นนะครับ
ปลาดุกปักอยู่บ่แม่
พี่น้องเอ๋ย
เอาแต่ปลาขาวปลานั่นเด้อใส่ใส่กัน
อื้อหือ
ปลาคอปลา
ห้ามจะอาบน้ำบ่นี่ มาพี่แฮมาพี่
อ้า
ปลาอีไทยใหญ่ อุ้ยพุ่นน่ะ
เสียเสียเสีย เสียเสียเสีย
ปลาเสื่อมอันนี้อุ้ย
กินน้ำมาบ่นี่ ฮุกนี่แม่เหรอมันยังออก เออ
โอ้อ้าว
ฮุกตรงใต้นี่
เสีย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  เสีย
ปลาเสื่อมปลากดปลาสะแงง
ปลาเสนียงปลาเสนียง
ปลาคอปลาดุก ปลาขาวปลาอีไทยอันนี้โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะครับเตอ
โอ้ อ้าว
ปลาโซด้วยฮัน พุ่นน่ะปลาแฮมเบอร์เกอร์พุ่น ครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งๆนะครับใต้คลิปนะครับ ครับวันนี้ช่องอีสานพาไปเบิ่งครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ